มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนเคาะแล้วอัตราค่าแรงขั้นต่ำสูงสุด เปิดรายชื่อจังหวัดที่ได้ค่าแรงสูงสุด ภายหลังการประชุมคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ ยี่สิบสอง กรรมการไตรภาคี เพื่อพิจารณาค่าจ้างขั้นต่ำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนายไพโรจน์ โชติกเสถียร ปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานการประชุมเสร็จสิ้นลง ออกมาเปิดเผยที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้ปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเพิ่มในอัตราตั้งแต่วันละ สองถึงสิบหก บาท ในอัตราเฉลี่ยร้อยละ สองจุดสามเจ็ด มีอัตราสูงสุดคือในภูเก็ตซึ่งมีอัตราค่าจ้างขั้นต่ำวันละ สามร้อยเจ็ดสิบ บาท และอัตราต่ำสุดที่จังหวัดนราธิวาส ปัตตานี และก็ยะลา วันละ สามร้อยสามสิบ บาท ซึ่งจะนำเข้าครม.ในวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้นะคะ เพื่อรับรองและให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ส่วนตารางอัตราค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำต่อวันมีทั้งหมด สิบเจ็ด อัตราประกอบไปด้วยค่าจ้างขั้นต่ำต่อวัน สามร้อยเจ็ดสิบ บาท หนึ่ง จังหวัดคือภูเก็ตค่ะ ค่าจ้างขั้นต่ำต่อวัน สามร้อยหกสิบสาม บาท หก จังหวัด คือกรุงเทพ นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ แล้วก็สมุทรสาครค่ะ ค่าจ้างขั้นต่ำต่อวัน สามร้อยหกสิบเอ็ด บาท สอง จังหวัดก็คือชลบุรีแล้วก็ระยองนะคะ ค่าจ้างขั้นต่ำต่อวัน สามร้อยห้าสิบสอง บาท หนึ่ง จังหวัดคือนครราชสีมา ค่าจ้างขั้นต่ำต่อวัน สามร้อยห้าสิบเอ็ด บาท หนึ่ง จังหวัดคือสมุทรสงคราม ค่าจ้างขั้นต่ำต่อวัน สามร้อยห้าสิบ บาท หก จังหวัดคือ พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี ขอนแก่น แล้วก็เชียงใหม่ค่ะ ค่าจ้างขั้นต่ำต่อวัน สามร้อยสี่สิบเก้า บาท หนึ่ง จังหวัดคือลพบุรีนะคะ ค่าจ้างขั้นต่ำต่อวัน สามร้อยสี่สิบแปด บาท สาม จังหวัดคือสุพรรณบุรี นครนายก และหนองคายค่ะ ค่าจ้างขั้นต่ำต่อวัน สามร้อยสี่สิบเจ็ด บาท สอง จังหวัดคือกระบี่และจังหวัดตราด ค่าจ้างขั้นต่ำต่อวัน สามร้อยสี่สิบห้า บาท สิบห้า จังหวัดนะคะ คือกาญจนบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี สงขลา พังงา จันทบุรี สระแก้ว นครพนม มุกดาหาร สกลนคร บุรีรัมย์ อุบลราชธานี เชียงราย ตาก และพิษณุโลก ค่าจ้างขั้นต่ำ สามร้อยสี่สิบสี่ บาท สาม จังหวัดคือเพชรบุรี ชุมพร และก็สุรินทร์ค่ะ ค่าจ้างขั้นต่ำต่อวัน สามร้อยสี่สิบสาม บาท สาม จังหวัดคือ ยโสธร ลำพูน แล้วก็นครสวรรค์ ค่าจ้างขั้นต่ำ สามร้อยสี่สิบสอง บาทนะคะ มี ห้า จังหวัดคือ นครศรีธรรมราช บึงกาฬ กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด แล้วก็เพชรบูรณ์ค่ะ ค่าจ้างขั้นต่ำ สามร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ห้า จังหวัดคือชัยนาท สิงห์บุรี พัทลุง ชัยภูมิ และอ่างทองค่ะ ค่าจ้างขั้นต่ำต่อวัน สามร้อยสี่สิบ บาท สิบหก จังหวัดคือระนอง สตูล เลย หนองบัวลำภู อุดรธานี มหาสารคาม ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ แม่ฮ่องสอน ลำปาง สุโขทัย อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิจิตร อุทัยธานี และราชบุรี ค่าจ้างขั้นต่ำ สามร้อยสามสิบแปด บาท สี่ จังหวัดก็คือ ตรัง น่าน พะเยา และแพร่ค่ะ ค่าจ้างขั้นต่ำ สามร้อยสามสิบ บาท มี สาม จังหวัด คือนราธิวาส ปัตตานี และก็ยะลาค่ะ รวม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ